จุดยืนของบังอุมัรเองเนี่ยเวลาที่ใครก็ตามทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องและกำลังเข้าสู่กระบวนการในการที่จะต้องพิจารณาในการที่จะต้องให้ได้มาซึ่งการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับคนที่เสียหายเนี่ยถ้าเขาคนนั้นเข้าสู่กระบวนการแล้วเนี่ยนะฮะบังจะมีจุดยืนคือจะไม่ได้มีการซ้ำเติม เราจะไม่ไปซ้ำเติมเราจะไม่ไปเหยียบย่ำซ้ำเพราะนั่นคือความผิดพลาดจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่นะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องทำคือตัวเราเองเนี่ยจะต้องประคองตัวเองและมองเป็นบทเรียนว่าสิ่งนั้นไม่ดีเราจะต้องไม่เลือกทำไม่ดีแบบนั้นเราจะต้องตั้งมั่นและยึดอยู่ในหลักการศาสนาของอัลลอฮ์ต้องเดินบนเส้นทางนี้ให้มันตรงโดยที่ไม่ให้มีสิ่งล่อลวงใจใดๆเข้ามาเพื่อที่จะชักจูงให้เราเนี่ยออกจากหนทางของอัลลอฮ์พี่น้องต้องไม่ลืมว่าในหลักการศาสนาอิสลามเนี่ยอัลลอฮ์ได้ทรงดำรัสบอกกับเราถึงสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างไม่ใช่มีแค่มนุษย์มีทั้งมาลาอิกะห์มีทั้งยินและชัยฏอนมารร้ายนั่นหมายความว่าผมและคุณผู้ชมเนี่ยอยู่ใน target อยู่ในเป้าหมายที่อิบลิสได้มีการปักธงโดยที่มันจะทำการล่อลวงหัวใจของเราให้เราโน้มเอียงความรู้สึกไปในการทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้ามคือเราต้องรู้ตัวกันก่อนนะฮะผมและพี่น้องเนี่ยเราต้องรู้ตัวกันก่อนดังนั้นสิ่งล่อลวงต่างๆที่ชัยฏอนเนี่ยพยายามจะล่อลวงให้เราตกหลุมพรางเนี่ยมันก็จะมีทั้งชื่อเสียงมีทั้งเรื่องของปัจจัยเรื่องของเงินทองต่างๆนั่นหมายความว่าผู้ศรัทธาต้องมีความรู้สึกถึงความพึงพอใจในความเมตตาจากอัลลอฮ์และตัดความโลภออกจากชีวิตคุณผู้ชมฟังไม่ผิดฮะเราต้องตัดความรู้สึกที่อยากจะมีอยากจะได้อยากจะสบายสบายโดยที่ไม่ต้องออกแรงอยากที่จะรวยทางลัดคือเราต้องเลิกคิดแบบนี้เราจะถูกห้อมล้อมด้วยคำว่า passive income มันแปลความหมายว่าการนั่งอยู่เฉยๆแล้วรายได้ก็เข้าอ่ะคุณผู้ชมซึ่งมันไม่มีอยู่จริงฮะ